เมื่อสู้ระบบเงินดอลลาร์ไม่ได้ ก็ซื้อ BITCOIN ไปเลย ประเทศ El Salvador จะเป็นประเทศแรกที่ออก BITCOIN Bond เพื่อสร้าง Bitcoin City Bitcoin City นี้จะไม่เก็บภาษีใดๆ นอกจาก VAT เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ พอพูดถึงโลกคริปโตแล้วเนี่ย ประเทศ El Salvador ครับ น่าจะเป็นประเทศที่หลายๆ คนที่ลงทุนในคริปโตเนี่ยอยากจะไปเยือนสักครั้ง เพราะเป็นประเทศแรกๆที่ค่อนข้างที่จะสนับสนุน BITCOIN โดยที่นะครับรัฐบาลอนุญาตให้ใช้ BITCOIN เนี่ยเป็นเงินเป็นสื่อกลางแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการในประเทศได้อย่างกว้างขวางครับ แต่ก่อนอื่นเลยต้องมาบอกว่าประเทศ El Salvador นั้นนะมีปัญหาด้านเศรษฐกิจ มีปัญหาด้านระบบการเงินมาอย่างเนิ่นนานแล้วครับ แล้วก่อนที่จะไปใช้ BITCOIN นะครับ เมื่อประเทศ El Salvador เนี่ยมีความอ่อนแอมากระบบการเงินไม่เข้มแข็ง จึงจำเป็นต้องใช้เงินดอลลาร์สหรัฐหรือว่าเงินสกุลหลักอื่นๆ ในประเทศทำให้ตัวประเทศ El Salvador เนี่ยรู้สึกโอ้โหเจ็บปวดเหลือเกินเวลาค่าเงินแข็งเขาก็ได้ผลกระทบขึ้นดอกเบี้ยเอยลงดอกเบี้ยเอยตัวประเทศก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้สักทีครับรวมไปถึงนะครับปัญหาในเรื่องของการคอร์รัปชันเอยประสิทธิภาพของแรงงาน การส่งออกสินค้าต่างๆทำให้ประเทศ El Salvador เนี่ยประสบปัญหามาอย่างยาวนาน รวมถึงปัญหาเงินเฟ้อด้วย แล้วณปัจจุบันนะครับเมื่อ BITCOIN มา หลายๆคนก็รู้สึกว่า BITCOIN เป็นความหวังนะ แต่ก็มีประชากรนะครับกลุ่มหนึ่งที่ออกมาประท้วงไม่เอา BITCOIN เพราะว่า มูลค่าหรือว่าราคาของ BITCOIN เนี่ยเมื่อ quote เป็นดอลลาร์แล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามีความผันผวนอย่างมากครับ แต่ณปัจจุบัน ประธานาธิบดีของ El Salvador ครับมีการใช้ BITCOIN ในเชิงลึกมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการที่จะออกพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยหรือว่าพูดง่ายครับก็ขอกู้จากประชาชนทั่วไปแหละ อยู่ในรูปของ BITCOIN UST แล้วก็ USD นั่นเองครับ เพื่อนำมาใช้สร้าง Bitcoin City โดยหวังว่าจะดึงเงินจากนักลงทุนทั่วโลกมาสร้างเมือง ให้คนเข้ามาลงทุน ให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับพลิกฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เป็นมูลค่า 1,000 ล้านเหรียญครับ แต่ก่อนหน้านี้เมื่อต้นปีครับประมาณพฤษภาคมนะผมจำเดือนไม่ผิดนะครับ ตัวของประเทศ El Salvador เนี่ยได้ยื่นขอกู้จาก IMF แล้ว เป็นมูลค่า 1.3 พันล้านเหรียญ แต่กลายเป็นว่า IMF ไม่ยอมให้กู้ IMF ให้เหตุผลว่าตัวประเทศ El Salvador เนี่ยน่าจะไม่มีความสามารถในการชำระหนี้ และเงินที่ขอกู้นะครับ 1.3 พันล้านเหรียญเนี่ยน่าจะแค่ช่วยประคองเศรษฐกิจของประเทศได้เนี่ยถึงแค่ปี 2023 เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ให้กู้ เพราะยังไม่เห็นเลยว่าประเทศ El Salvador จะพลิกฟื้นได้อย่างไร นี่แหละครับกลายเป็นว่าโอ้โหประเทศ El Salvador ก็ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนแล้วครับสำหรับผมนะครับการตัดสินใจที่ใช้ BITCOIN เนี่ยถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ ชาญฉลาดแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเราตกอยู่ในสภาวะนั้นนะครับ ขอกู้เงินก็ไม่ได้ประเทศก็มีปัญหา อะไรเป็นโอกาสเนี่ยก็น่าจะเข้ามาทดลองครับว่าทางเลือกเหลือไม่มากแล้ว และการที่ประเทศ El Salvador นะครับซื้อ BITCOIN เป็นทุนสำรองเนี่ยกลายเป็นว่าได้กำไรมาแล้ว แล้วเอาเงินแล้วก็กำไรที่ได้นะครับไปสร้างโรงเรียนแล้วครับเห็น productivity ต่างๆ แต่แน่นอนครับความเสี่ยงของประเทศนี้ย่อมขึ้นกับราคา BITCOIN อย่างแน่นอน และปัจจุบันนะครับดังรูปเลยครับหนี้ของ GDP ของ El Salvador เนี่ยอยู่ที่ 98.57% เพิ่มขึ้นมาตลอดนะครับเมื่อปี 2016 เนี่ยอยู่ที่ 18.77% ครับก็ต้องบอกว่าหนี้สูงมากๆเลยเมื่อเปรียบเทียบกับ GDP ดังนั้นครับเมื่อประเทศหาเงินไม่ได้นะครับก็ต้องขอกู้เพื่อเอามาใช้จ่ายครับและที่บอกครับว่าออก Bitcoin Bond เนี่ยมีรายละเอียดกันบ้างครับจากรูปนะครับ Bitcoin Bond เนี่ยจะออกมูลค่า 1,000 ล้านเหรียญให้ดอกเบี้ยนะครับ 6.5% ต่อปี บอนด์นี้มีอายุทั้งหมด 10 ปี เงินสกุลที่รับในการซื้อบอนด์นะครับก็คือ USDT USD แล้วก็ Bitcoin ซื้อขั้นต่ำ100 เหรียญและที่สำคัญนะครับถ้าลงทุนซื้อบอนด์เนี่ยมากกว่า 100,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ถือมากกว่า 5 ปี จะได้เป็น citizen ของเมืองนี้เลยครับ ก็ต้องบอกว่าเพื่อนๆ คนไหนสนใจก็ขอเชิญนะครับ แต่ผมก็สงสัยอย่างนึงครับว่า Bitcoin Bond เนี่ยจะมีใครซื้อหรือว่าจะสามารถระดมทุนได้ 1,000 ล้านเหรียญจริงหรือไม่นะครับ อย่างแรกนะครับ1นะครับตัวของพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยให้ผลตอบแทนอยู่ที่ 6.5% นะครับ แต่นะครับจากรูปครับผมลองไปหาข้อมูลคร่าวๆดูว่าณตอนนี้ราคาพันธบัตรรัฐบาลของ El Salvador เนี่ยให้ผลตอบแทนอยู่เท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับคือพันธบัตรรัฐบาล El Salvador หมดอายุปี 2023 หรือประมาณอีก 2 ปีนะครับ ผลตอบแทนอยู่ที่ 7.75% และผมลองดูบอนด์10 ปีนะครับ ให้ผลตอบแทนอยู่ที่ 11.5% นั่นแปลว่าเอ้ยถ้าใช้เงินดอลลาร์ซื้อเนี่ยจะได้ดอกเบี้ยมากกว่าใช้ BITCOIN ซื้อนะครับ ถึง 5% ต่อปีด้วยกัน ก็ไม่ใช่เงินน้อยๆนะ ก็เลยสงสัยครับว่าเอ้ยผลตอบแทนเนี่ยน้อยไปหรือเปล่า และเท่านั้นไม่พอครับ ผมลองไปดูนะว่าตัว Binance เองเนี่ยให้เราเนี่ยสามารถฝาก BITCOIN ได้นะครับ แบบฝากได้แบบจะถอนเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยให้ผลตอบแทนอยู่ที่ 3% ต่อปี หรือฝากแบบ 90 วัน ซึ่งหมดเร็วเหลือเกินเนี่ย ให้ผลตอบแทนอยู่ที่ 7%ต่อปี มากกว่า El Salvador อีก และมิหนำซ้ำนะครับอย่างผมบอกไป ขนาด El Salvador ไปขอกู้ IMF เนี่ย IMF ยังไม่ยอมให้กู้เลย แล้วจะมีนักลงทุนคนไหนเนี่ยอยากจะให้กู้หรือเปล่า แต่ก็ไม่แน่หรอกครับ อาจจะมีคนอยากเป็น citizen ของ Bitcoin City ก็ได้ หรือว่าอยากจะมีคนสนับสนุนนะครับให้ประเทศเนี่ยรอดพ้นจากวิกฤตการเงินก็ได้ครับ เราต้องมาดูกันต่อไปครับ แต่อีกมุมนึงครับที่น่าสนใจก็คือ ประเทศนี้เนี่ยจะไม่มีการเก็บภาษีเงินได้ ไม่มีการเก็บภาษีใด ๆ เลย นอกจาก VAT ทำให้หลาย ๆ คนฮือฮาครับ มันเป็นเหมือนกับ เมืองในฝันของทางเศรษฐศาสตร์เลยดีกว่า เหมือนกับรัฐบาลเนี่ยจะไม่ได้เข้ามายุ่งวุ่นวายเลยมากนะ ใครเก่งก็สามารถหาเงินหารายได้เข้าไปครับ ใครบริโภคมากก็ต้องจ่ายภาษีมาก ฟังดูแบบนี้เนี่ยมันเป็นไอเดียมากๆเลยถูกไหมครับ แต่คำถามจริง ๆ ก็คือในปัจจุบันนะครับยังไม่มีประเทศไหนที่สามารถเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT อย่างเดียวเนี่ยแล้วมีเงินมากพอที่จะเลี้ยงดูประเทศ หรือว่าจ่ายสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ค่าตำรวจทหาร การสร้างถนนต่างๆ หรือต่อให้จะเก็บ VAT อย่างเดียวครับคำถามน่าสนใจก็คือ แล้วจะเก็บกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ การเก็บภาษี VAT อย่างเดียวครับพอฟังคร่าวๆเนี่ยน่าจะเป็นข้อดีนะทำให้รายได้โดยรวมของคนเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เพราะไม่ต้องจ่ายภาษีครับแต่อย่าลืมนะครับเราต้องมาดูว่าอัตรา VAT ที่จะเก็บขึ้นจริง ๆ แล้วเนี่ยเท่าไหร่กันแน่ จะแค่ 10% หรือเปล่า หรืออาจจะกระโดดไป 20 หรือ 30% แล้วผมไปหาข้อมูลมาครับ ภาษีนิติบุคคลที่เป็นบริษัทและบุคคลธรรมดาของ El Salvador นะครับอยู่ที่ 30% ต่อปี แล้วบอกโอ้โหเมื่อก่อนคุณเก็บภาษีหลายตัวเก็บภาษีเงินได้ด้วย เก็บ VAT ด้วยแล้วคุณจะมาเก็บ VAT อย่างเดียวเนี่ยคุณจะคิดเท่าไหร่กันแน่ แต่ในอีกมุมนึงครับตามหลักเศรษฐศาสตร์ภาษีที่ทำร้ายคนจนมากที่สุดนั่นคือภาษี VAT นั่นเองครับฟังดูเนี่ยการไม่เก็บภาษีน่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนจนสิพิธีคนจนมีรายได้น้อยก็จะได้มีเงินเหลือใช้ถูกไหมครับอันนี้จริงครับแต่เราอย่าลืมนะลองนึกถึงผมง่ายๆครับสมมุติแล้วกันนะครับมีเมืองเมืองนึงแล้วกันเก็บภาษี VAT อย่างเดียวที่ 20% ไม่เก็บภาษีอื่นๆเลยแล้วสมมติว่าผมเนี่ยมีรายได้2ล้านบาทครับผมใช้ปีละ1ล้านบาทผมกินใช้นู่นนี่นั่นโดน VAT นะครับทั้งปี 20% คือ 200,000 บาทฟังดูก็โอ้โหเยอะก็ไม่น่าแปลกใจพิธีใช้เยอะก็โดนเยอะอันเนี้ยก็สมเหตุสมผลเข้าใจได้ถูกไหมครับและถ้าสมมติว่านะครับมีอีกคนนึงนะซึ่งเป็นคนที่มีรายได้ต่ำแล้วกันครับมีรายได้ 10,000 บาทต่อเดือนนะเขาบอกว่าปีนึงเนี่ยได้ 120,000 แต่เขากินเขาใช้เนี่ย 100,000 บาทและมีเงินเก็บ 20,000 บาทแล้ว VAT ที่เขาต้องจ่ายล่ะครับ จากการใช้ถูกไหมนั่นคือจาก 100,000 บาทนั่นคือ 20,000 บาทนะครับนั่นแปลว่าคนจนนะครับต้องจ่ายภาษีเท่ากับเงินออมที่ได้เลยครับแต่กลับกันนะครับตัวผมเองเนี่ยจ่ายภาษี 200,000 บาทก็จริงเป็นจำนวนมากกว่าคนจนตั้ง10เท่าถูกไหมฮะแต่ ผมจ่ายภาษีมาเทียบกับเงินออมแล้วเนี่ยผมจ่ายภาษีแค่ 20% ของเงินออมต่อปีนะครับนั่นแปลว่าถ้าเราเก็บภาษี VAT อย่างเดียวเนี่ยจะทำให้คนรวยเนี่ยรวยยิ่งขึ้นมีอำนาจในการบริโภคมากยิ่งขึ้นครับดังนั้นเนี่ยรัฐบาลต่างๆทั่วโลกเนี่ยจึง ต้องมีการเก็บภาษีเงินได้เพิ่มมากขึ้นนั่นแปลว่าเอ้ยถ้าคุณมีรายได้เพิ่มบริษัทเก่งสามารถทำรายได้เพิ่มนะคุณมีแนวโน้มที่จะใช้ทรัพยากรที่รัฐอำนวยความสะดวกให้เนี่ยมากกว่าคนอื่นดังนั้นคุณจ่ายแค่นี้ไม่ได้คุณต้องจ่ายภาษีที่เรียกว่าภาษีเงินได้ด้วยและโดยเฉพาะนะครับส่วนใหญ่ยิ่งคุณมีรายได้เยอะเท่าไหร่คุณยิ่งต้องจ่ายภาษีเงินได้เยอะเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่าภาษีเงินได้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นขั้นบันไดครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเราเห็นว่าภาษี corporate ภาษีนิติบุคคลต่างๆเนี่ยที่เป็นบริษัทเป็นห้างร้านนะครับจะ อยู่ที่ 20% fixed rate เพราะว่าต้องบอกครับว่าโลกใบนี้มีการแข่งขันกันที่จะดึงธุรกิจดึงบริษัทต่างๆเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศตัวเองครับจึงมีการ subsidize หรือว่ามีการแข่งขันกันลดภาษีพวก corporate พวกนี้ครับเพื่อดึงเงินเข้ามาลงทุนดังนั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าชนชั้นกลางที่มีเงินเดือนสูงๆในทุกๆประเทศนะครับจะโดนจ่ายภาษีเนี่ยเป็นขั้นบันไดเลยอย่างประเทศไทยครับก็เขาก็จ่ายจาก 5% 10% 15% จนเต็ม max ที่ 35% ครับอันนี้คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับประเทศส่วนใหญ่ในโลกเป็นแบบนี้ทั้งหมดนั่นแปลว่ายิ่งคุณมีรายได้เยอะเท่าไหร่คุณยิ่งเสียภาษีเยอะเท่านั้นครับมันจะทำให้เป็นการถ่ายโอนความมั่งคั่งครับถามว่าเงินเหล่านี้เอาไปทำอะไรต้องบอกว่าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยเงินที่เก็บภาษีเงินได้นะครับเอาไปพัฒนาประเทศเอาไปทำให้ชีวิตของทุกคนในสังคมเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอันนี้อย่างที่บอกนะว่าเป็นตามทฤษฎีเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าภาษีเงินได้นะครับเป็นอีกมุมหนึ่งหรือว่าเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่รัฐบาลเนี่ยใช้ในการ ควบคุมความมั่งคั่งของประชากรถ่ายเททรัพยากรจากคนที่มีถ่ายเททรัพยากรจากคนที่ใช้ทรัพยากรของสังคมเนี่ยมากไปสู่คนที่ไม่มีไปสู่คนที่ใช้ทรัพยากรของสังคมน้อยกว่าโดยพยายามที่จะทำให้ชีวิตของทุกคนในสังคมโดยรวมเนี่ยดียิ่งขึ้นขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยสงสัยครับว่าโอ้โหถ้า Bitcoin City ของ El Salvador เนี่ยจะเก็บภาษี VAT อย่างเดียวเนี่ยต้องเก็บเท่าไหร่กันแน่และอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คืออย่างที่ผมบอกครับประเทศ El Salvador เนี่ยมีปัญหามาอย่างยาวนานแล้วว่าค่าเงินไม่มีเสถียรภาพนะเศรษฐกิจโตต่ำ ประชาชนอดอยากลำบากยากแค้นครับแล้วจากที่ผมฟังนะครับเงิน 1,000 ล้านเหรียญเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้าง500 ล้านเหรียญนะครับเอาไปซื้อ BITCOIN ราคา BITCOIN ขึ้นก็ดีไปถูกไหมอีก500 ล้านเหรียญเนี่ยจะเอาไปลงทุนทำเหมืองขุด BITCOIN สร้างโรงงานผลิตพลังงานนะครับจากความร้อนใต้พิภพหรือว่าความร้อนจากภูเขาไฟเนี่ยเพื่อ ใช้ในการขุด BITCOIN และเงินที่ได้นะครับจะเอามาลงทุนให้ smart city เนี่ยเป็น entertainment มีโรงแรม5ดาวมีภัตตาคารมีห้างมีรถไฟ ทั้งที่คนส่วนใหญ่ของประเทศกำลังมีปัญหากำลังเดือดร้อนครับแล้วถ้าเป็นแบบเนี้ยธุรกิจที่เคยอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างเมืองครับโอ้โหอยากลดภาษีอ่ะ ผมอาจจะต้องทิ้งธุรกิจแล้วเข้ามาเปิดในเมืองหรือเปล่าหรือเคยมีสำนักงานใหญ่อยู่ต่างจังหวัดครับก็เปลี่ยนละปิดสำนักงานใหญ่นั้นเอาสำนักงานใหญ่เนี่ยมาตั้งใน Bitcoin City ดีกว่าหรือเปล่าเพราะผมจะลดภาษีจะทำให้การจ้างงานน่ะยิ่งกระจุกตัวอยู่ใน Bitcoin City ครับแล้วจังหวัดอื่นๆล่ะครับที่โดนแย่งงานโดนแย่งคนเข้าไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นก็มีแนวโน้มนะครับว่าเศรษฐกิจในเมืองอื่นๆของ El Salvador เนี่ยจะแย่ลงก็จะมีการอพยพของคนเก่งอพยพของธุรกิจต่างๆเนี่ยเข้าสู่ Bitcoin City แล้วประเทศเนี่ยจะอยู่ได้จริงหรือไม่อันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราน่าจะต้องติดตามกันดูต่อไปนะครับว่าประเทศจะพัฒนาไปทางไหนและที่สำคัญครับว่าจะมีเมืองอื่นหรือมีประเทศอื่นจะสร้าง Bitcoin City ขึ้นอีกหรือไม่หรือจะออก Bitcoin Bond หรือไม่แล้วจะใช้ในการพัฒนาการอย่างไรสำหรับผมนะครับโดยส่วนตัวถือว่าเป็นแง่มุมที่ดีนะครับเรามีการทดลองด้านการเงินใหม่ๆเรามีตราสารด้านการเงินใหม่ๆมีทางเลือกในการระดมทุนใหม่ๆของประเทศเพราะฉะนั้นการที่ El Salvador ทำแบบนี้สำหรับผมนะถือว่าเป็นก้าวที่กล้าหาญแล้วก็ชาญฉลาดมากนะครับแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนทั่วทั้งโลกเลยด้วยเผลอๆนะครับน่าจะเขียนตำราได้เป็นเล่มเลยด้วยซ้ำครับและเราก็มาติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ Bitcoin Bond และ Bitcoin City ครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ผมรบกวนให้ช่วยกด Subscribe ผมหน่อยนะครับที่ YouTube คุยการเงินกับทีแล้วก็ Facebook คุยการเงินกับทีขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ